น้ำมันก็เลยลงล่าง
เริ่มเย็บถุงเน็ตกันก่อนนะคะ ออเดอร์แรกของเราวันนี้ วันนี้มีคิวงานส่งหลายชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวต้องทำให้ ที่วัดเรามีงานบุญนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ลงไปเลยแดดร้อนมาก ตัวนี้เป็นสีกากีนะคะ ลูกค้าจะเอาไว้ใส่กับ ชุดข้าราชการสีกากี มีทุกสีนะคะ ลูกค้าสั่งมาได้เลยนะคะ เราทำให้ อันนี้จะออกแนวเรียบร้อยกันหน่อย แบบประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยเล็กๆ ใส่สบายไม่หนักหัว นี่เป็น นี่จะเป็นด้านหลัง อันนี้ที่ที่เราทำเสร็จแล้ว ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ถุงเน็ตใหญ่กว้างใส่สบายนะคะ กิฟทนแล้วก็แข็งแรงมากรุ่นนี้ไม่เคยมีปัญหาเลยนะ ในส่วนของถุงเสร็จแล้วนะคะ ถุงเก็บผม เสร็จแล้ว พักไว้ก่อน มาทำกลีบกันต่อเลยนะคะ อันนี้เย็บไว้แล้ว ทำแบบ เร็วๆเลยเนาะ ไม่ต้องพูดเยอะวันนี้ มีงานส่งหลายชิ้นเลยนะคะ นัดลูกค้าไว้แล้ววันนี้ต้องส่งให้งานให้ทัน พรุ่งนี้ปิดร้านนะจ๊ะ พักผ่อนหนึ่งวันค่ะ กลีบต้องสวยเนียบนะคะ เวลาไปจัดช่อจะได้สวยๆ รุ่นนี้จะใช้สามกลีบนะคะ จะไซส์จะเล็กลงมาไม่ได้ใหญ่เหมือนตัวหางยาวๆ นี่อันนี้เน้นทรงเรียบร้อย อันนี้เป็นกลีบที่สอง ให้ครึ่งนะคะ เวลาจัดช่อเขาจะเบี้ยว ถ้ากลัวไม่ครึ่งก็เอาไม้บรรทัดวัดก็ได้นะ กลีบสองเสร็จแล้วค่ะ เศษด้ายเศษผ้าแลบผ้าโผล่ตัดออกให้หมดนะคะ อย่าให้เขาโผล่ออกมา เก็บให้หมด ด้ายที่ใช้เย็บพยายามให้เป็น เป็นสีเดียวกันนะคะ เอาใหม่ดีกว่า ยัง ไม่โอเคเท่าไหร่ ถ้าดูแล้วไม่สวยไม่โอเค ให้เย็บใหม่ทันทีนะคะ อย่าได้ปล่อยไปเด็ดขาด เดี๋ยวงานเราจะไม่สวยนะคะ อันนี้ได้แล้ว สวยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาประกอบเข้าช่อกันเลย เริ่มจากกลีบที่หนึ่ง ดูด้วยนะคะว่าครึ่งกันหรือยัง สอง เสร็จแล้วก็มัดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ตัวคาดมาคาดเลย วิธีทำก็พาดมาจากด้านหลังนะคะ ถ้าจะทำแบบนี้ สองชิ้นให้เขา คาดกันแบบนี้ พัน <laughs> ขอบคุณค่ะพี่สุ ได้ยินว่าไม่สบายหายหรือยังคะ หายไวๆนะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้ก็เหมือนจะไม่สบายเหมือนกันนะ ตื่นมาปวดหัวมาก ได้กินยาเหมือนกัน สวยแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีกากี ด้านหลังติดกาวเลยนะคะ เศษได้เล็กเศษได้น้อยเก็บออกให้หมดค่ะ อย่าให้แลบให้โผล่เด็ดขาด งานของเราต้องสวยเนียบที่สุด ติดไว้ก่อน กดไว้นิดนึงก็ได้นะคะ เหลืออีกข้าง เราใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อน ตัวนี้ยังไม่ได้ติดกิฟต์นะคะ เดี๋ยวต้องติดกิฟต์ก่อน ใครถนัดทากาวทีเดียวแล้วแปะก็ได้นะคะ แต่ว่า แปะทีไรเบี้ยวทุกที <laughs> ก็เลยใช้วิธีแปะตรงกลางก่อน แล้วค่อยไล่มาซ้ายขวา เอา เอาวิธีที่เราถนัดดีกว่านะคะ อันไหนที่เราถนัด มันจะทำออกมาแล้วสวย แต่ถ้าทำบ่อยๆก็ เก่งนะ ต้องหัดบ่อยๆ ต้องหัดทำบ่อยๆ บางรุ่นนี่คือตัดผ้าทิ้งเป็นเม็ดๆเลยนะ ไม่สวยก็ทิ้งอ่ะ มีเพื่อนบางคนบอกโอ้ยอย่าทิ้ง อันไหนไม่สวยเอามา ไม่ได้นะคะ อย่าหวังว่าในสายตาของเราถ้าเรามองดูแล้วไม่สวย อย่าหวังว่าใครจะได้ไปนะคะ เราไม่ให้ ทีนี้ก็ทากาวลากยาวแล้วก็แปะตรงช่อโบของเราได้เลย ปืนกาวสวยมากนะคะ ปืนกาวเงินล้าน <laughs> อันนี้ซื้อมานานแล้วนะ ใช้งานดีมากนะคะ นางไม่เคยเสียสักที เก่าหน่อย ตอนแปะ ต้องระวังมากๆก็กลัว กลัวเขาเลอะ กดไว้ก่อนนะคะ ให้เขาติดดีๆก่อน มั่นใจว่าติดดีค่อยปล่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ติดกาวตรงนี้ได้ พอประมาณนะคะ ถ้ามั่นใจว่าเขาติดดีแล้วก็ถอดเข็มหมุดออกได้นะคะ ติดดีแล้ว ใช้ริบบิ้นตัวนี้ปิดทับตรง ตรงที่เราติดเมื่อกี้นะคะ นี่เรียบร้อย ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาติดตัวนี้นะคะ ตรงด้านหลังเศษกาวเก็บออกให้หมดนะ วิธีเสียบแกนก็ดูให้ครึ่งนะคะ จับตรงนี้มาให้ครึ่ง เหมือนกัน เสียบซ้าย เสียบขวา แล้วติดกลับเข้าไปเรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้จะถอดถุงเน็ตไม่ได้นะคะ ถ้าอยากได้แบบโบก็สั่งมาต่างหากได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า สวยงามค่ะ พร้อมส่งแล้วก็จัดให้เขาดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้เป็นสีกากีค่ะ ใส่กับชุดทำงาน ชุดข้าราชการได้เลยนะคะ รุ่นนี้สวยงามเรียบร้อยค่ะ ไม่มีหางนะคะ โบสามชั้น ใส่สบายเบาๆนะคะ ผมเยอะผมใหญ่แค่ไหนก็เก็บได้นะคะ ถุงเน็ตเราใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็กว้างนะคะ เดี๋ยวขอไปแพ็คของก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ